ไปพี่น้องเอ้ยอ้าโตสบายดีเด้อตอนบรรยากาศฟ้าลงฝนตกพี่น้องเอ้ยโดยเอ่อบาลีเนาะกับลุงเฮิมเดินทางเข้ามาเบิ่งมาเยี่ยมมายามบางทีน้องอึ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ยพายุกระหน่ำเบิดมื้อเบิดคืนเมื่อคืนนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยลินกันตลอดเลยเนาะอ่าทางเอ่อน้องๆเพิ่นเนาะเอาเข้ากันได้จำนวนหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยโดย อ่าที่ดินดอนตอนหญ้าเพิ่นเนาะอืมดินนี่จังว่าแม่นว่าเหนียวพอแล้วนี่พี่น้องเอ้ยผู้ทางแม่เพิ่นก็มาสำมาเบิ่งที่บอกว่าซั่นเจ้าของที่ดินเพิ่นทางหลังนี่เนาะอ่าเจ้าโอ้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 ต้อนรับเพิ่นนะเฮ้ยสบายดีเด้อเจ้าเด้อโดยมาอันนั้นมาเบิ่งที่บ่เบิ่งต้นไม้เป็นจั่งใดเป็นระเติด <laughs> โดยให้เบิ่งอืมสิกลับแล้วบ่เจ้า อ๋อไปเบิ่งที่แปลงนั่นเนาะ โดยโดยโดยเจ้าเอ่อพี่น้องเอ้ยไปทางไหนบ่ล่ะเอ้ยสบายดี ไปใช้บ่ล่ะ
ไปหาเห็ด
ไปหาเฮ็ดบ่
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยไปหาเฮ็ดบ่เลย
โดย
<laughs>
จักหน่อยเพิ่นก็มาแหละ
ไปไปทางไหนอะนะฮะ
ยังไปดงพุงบ่
ปาดโตพี่น้องเอ้ยไปหาเฮ็ดอยู่ดงพุงพุ่น
โดย
เฮ็ดหยังกินซะนะฮะ
สิแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ต้มหน่อไม้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
เอ่อไปเบิดเลยทั้งแม่น้องอึง
ไปเบิดเลย
ไปเบิดเลย <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ยเอ่อเมื่อคืนนี่จะนอนพี่บ่
นอนที่แหละ
นอนพี่เลย
โดยนอนนี่แหละพ้นพระเข้ามากันนั่งกับน้องแพรว
นั่งอยู่นี่
<laughs> ไม่นั่งกันมันพระเข้ามาทางเด้
เออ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 โดยพี่น้องเอ้ยสร้างว่าแท้อ่ะ
พระก็มานั่ง
เจ้านอนอยู่นี่บ่ที่นอนเจ้าน่ะ
โดย
นอนกับน้องแพรวอยู่นี่
โดย
จักผู้นอนอยู่พุ่นจักคนซะ
หาหกคนหมดแล้ว
เออทางหลังเด้พ่อน้องอึ่งบ่
พอน้องอื่นกับเมีย
กับเมียเพิ่นนอนอยู่หลังพุ่น
โดย
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยตกเบิดคืนบ่อยู่พี่ก็ได้
โดย
อืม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 พี่น้องเอ้ยไปแต่เช้าพุ่นติ
โดย กินข้าวแล้วผมก็ไปพากันไป
อ่าพี่น้องเอ้ยพี่ที่ดินเพิ่นก็เมื่อคืนนี้อยู่เฮือนกับลิ้นเบิดคืนอยู่บ้านก็ได้พี่น้องเอ้ยเออแสดงว่าฝนตกทั่วฟ้ามานี่ก็เอ่อน้ำเต็มคันไร่คันนาเบิดเลยเด้พี่น้องเอ้ยเลยอ่ะเดี๋ยวไปเอาข้าวต้มขนมมาให้เอื้อยเพิ่นก่อนอ้าผมเด็กน้อยบ่อยู่ซ้ำเมื่อกี้ทางเอ่อนั่นเพิ่นมาเบิ่งที่ดินเดี๋ยวนะมาเบิ่งนี่จักหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ ถือว่าแปลนเนาะ ต้นไม้ต้นตอกมันเดี๋ยวก็เริ่มงามขึ้นงามขึ้นแล้วนี่พี่น้องเอ้ย ทาง อ่า พอน้องอึ่งกับน้องๆเพิ่น ตัด ให้เราเนาะแปลนเอิดเติดข้าวเดียวพี่น้องเอ้ยแต่ให้น้องเพิ่นฟันเอาเองนี่ก็โย เฮิงเติบอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยพี่ ไปพี่น้องเอ้ยบรรยากาศฟ้าลงฝนตกบาลีก็บ่ได้ใส่ไม้เด้อพี่น้องเอ้ยแต่ไม้เปียกเนาะ สมอยสามีพ่อน้องอึ่งก็ไปตัดผู้ ไปตัดหญ้าให้เพิ่นรับจ้างอยู่ปุ๊บพี่น้องเอ้ย ทางเทิงพุ่นเนาะ มีแต่เห็ดปวกเห็ดละโงกเห็ดไข่เห็ดหยังสารพัดและมันสิออกบัดนี่พี่น้องเอ้ย พี่ เป็นคลองร่องน้ำแล้วนี่ก็ได้ เดี๋ยวเอาขนมให้แล้วกัน โอ้โธ่พี่น้องเอ้ย เปียกมุนไปเลยรถบริก็หากันล่างพี่น้องเอ้ย สภาพ อันนี้ก็ยังว่าถึงน้ำเนี่ย ถ้าไปไกลนี่ก็ เข้าทางบ้านนี่ก็มันสาดบ่อยากสิว่าถึงพี่น้องเอ้ย โอ้ ใส่ละ เดี๋ยวบริสิไปลองเบิ่งดินเดียวดินเหนียวอยู่พี่น้องเอ้ย ว่าสิเป็นแนวใดเนาะ อืม ฝนตกก็เจ็บไปน้ำคักอยู่ดินแล้วก็ได้พี่น้องเอ้ย แบกก็บ่ได้ปล่อยเลยติเอ้ย เออ โดยโดย เอาเจ้า เอาไว้เอาไว้ฝาก
ขอบใจเลย
น้องๆโดยโดยไปฝากน้องๆเพิ่นกิน ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงบ่ซะ
ยังแหละ
จะสิบ่ายโมงแล้วได้พี่น้องเอ้ย ใส่น่ะหน่อไม้ มากัน เออแม่เหลืออยู่แต่แม่หนูนาคนเดียวน้องหนูนาก็ ไปน้ำพุ่นเบิดเนาะ
โดย
หน่อไม้จะไปไปหาเอง
โดย
ขาวเรื่องๆอันนี้พี่น้องเอ้ย อ่าดูดอนได้ดอกพี่บ่เจ้า ทางพุ่นบ่ อยู่พุ่นมันมีห้วยบ่
มีหวย
เออ อยู่พี่ผัด บ่มีทางนี้เนาะ
ว่าทางนี้ยังบ่เคยไป
หน่อไม้หยังอันนี้เอ้ย
ฮะ
หน่อไม้อีหยัง
หน่อไม้ยังแหละอันยัง ว่าหน่อไม้นี่ ปนกันมันมีหน่อไม้ไรหน่อไม้อันนั้นนะ
หน่อไม้ไร่ก็มีบ่
โดย
อืมโดย ขอชิมหน่อยเด้อ
ม่วงนะ
พี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยัง อืม จืดแล้ว แกงได้แล้ว ยังขมนะยัง <laughs> กินน้ำก่อนบ่
มาทาเฮ็ดมา
อ๋อสิแกงใช้เฮ็ดบ่
<laughs> โดย
อืมโดยโดย อืมแซ่บแซ่บหน่อไม้ธรรมชาติ บ้านเฮาพี่น้องเอ้ยไปเบิดเลยน้องนุ้ยน้องนิวก็ได้เนาะ
โดย
โอ้เปียกบ่ถ้าอยู่ทางหลังนี่พี่น้องเอ้ย
เปียกเบิด
ฝนบ่ได้ลมหรอว่าลมบ่ทางนี้เมื่อคืนนี่ก็ได้
ลมแน่
แต่ว่ามันตกแฮงเนาะ พี่ไอ้น้อยเราจนเอา เพชรตังตรงนี้กั้นพี่น้องพี่ กั้นไว้ เลยตัวนั้นย่อยแฉะแฉะ เลย นอนนี้ครอบครัวผัวเมียเรา อ่าไอ้น้อย แล้วก็เอื้อสอนว่าซั่น แล้วก็ น้องๆเพิ่นนอนอยู่ในพุ้น น้องน้องแพรวเพิ่นก็นอนพี่บ่อันเอ้ยเมื่อคืน
โดย
อ๋อนอนแสดงว่าบ่มีไผเมื่อเมื่อคืนนี่บ่
โดยนอนกันเบิด้
โอ โดย
นอนแล้วก็หกเจ็ดคนเบิดเต็ม
เจ็ดคนอยู่นี่อีกสอง
โดยนอนกับน้องแพ้วอยู่นี่ฝนหดมาทางนี้เนาะฝนมาทางนี้เลย
<laughs> ยุงเป็นได้ไงยุง
ก็มี
หลายบ่
โดย
โอ้มันเข้ามาส้นฝนนี่พี่น้องเอ้ย เจ็ดแปดคนนอนนี่อีก มันต้องหาแนวมากั้นนี่อีก ทะลุบ่ในฟ้านี่
ยัง
ยังพอได้อยู่เนาะ เออพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว
ลมมันหดมาทางนี้เนาะ
ลมมาทางนี้ติ
โดย
<laughs> โดยโดยพี่น้องเอ้ยอ่าใส่เบิ่งเดี๋ยวบอลลี่ไปลองเบิ่ง อ่าดินเพิ่นก่อนเป็นได้ได อ่า ทางลุงเพิ่มเพิ่นไปหาเอ้ยไอ้น้อยอยู่ปุ่น อยู่ทางเพิ่นตัดหญ้าพุ่นพี่น้องเอ้ย บอลลี่สิ พิสูจน์ดินเหนียวเบิ่งก่อนเพิ่นสิเป็นได้ใด เดี๋ยวบอลลี่ไปเอาไม้ใส่ก่อนฝนเริ่มเบาแล้วพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องเอ้ยเบิ่ง เป็นได้ไดดินเหนียวป๊อดโต แต่สิเหนียวโพดแล้วเบิ่งแล้วก็ได้ เข้าไปทางใดบัดนี้ เป็นดินดากพี่น้องเอ้ย ดินเหนียวนะ เบิ่งบาลีลองหาหมองนี่มาก่อน พี่น้องเอ้ย พี่น้องหมู่สิแม่นน้องเพิ่นเอาล้อยู่เขาหมู่บ้านนี่เบิ่ง พี่น้องเอ้ย อ่าจ้ะ อ่างเอาลูกเละ ให้กว่า คันไห้คันหน้าพี่น้องเอ้ย โอ้โต พี่เต็มเบิดเลย แต่ว่าดีแล้วมันมาดินให้พี่น้องเอ้ย อืมนี่ พูวูพูเวอร์อยู่น้ำแล้วก็ได้ ปล่อยปลาใส่กันยังได้พี่น้องเอ้ย <laughs> มา พี่น้องเอ้ย ใช้คือเสียงน้องๆเพิ่นบ่แม่นมาแล้วบ่ เสียงเจ้าของที่เพิ่น เดี๋ยวลองเบิ่งดินเหนียวก่อนพี่น้องเอ้ยเอ้ามันก็บ่ได้เหนียวปานใดตัว <laughs> บ่ได้เหนียวปานใด พี่น้องเอ้ย แต่ว่าถ้าเหยียบนี่ก็เรียบร้อย ติดเบิดอันน่ะ อันขี้ดิน ติดเกิบติดรองเท้าเบิดเลยพี่น้องเอ้ย อืม ฝนเริ่มเบาตอนไหนเลย
ตอนเช้า ตอนเช้า
เมื่อคืนนี่เบิดคืนเลยแม่นบ่
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย
ตอนเช้าเราก็ห้วยแล้วที่อันช่วยมาก็ตกอีก
ดินนี่น้องๆเพิ่นเอาเข้าแต่ว่านนี่บ่
โดย
เออเออ เฮ้
บ่มื้อเช้าฝน ลิ้นเลยนะ
โดย โอ๊บ เอาออกกำลัง ออกกำลังกายยามเที่ยงยามบ่ายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถ่าลุงเฮิมจักหน่อย ดินเป็นสีโทนๆเดียวกันเบิดเลย <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ อ่าตัวแห้งสูงบาดนี่ ฮึบ ป้อมันติด ตุ่มขี้พงนี่พี่น้องเอ้ย เหนียวคักแล้วบาดนี่ ฮึบ เหยียบ ลุ่มก็บ่ได้มันเหนียวพี่น้องติดเกิบ ฮึบ ฮึบ มันมาให้เลยแจบได้เลยพี่น้องเอ้ย ฮึบ อ่าจ้ะ ก็ได้สามห้อง ที่เต็มๆเนี่ยพี่น้องห้องนี้ กับสองห้องพุทธ ที่น้องเพิ่นเอาเข้าแล้วเนาะ มีแต่ว่าถอดเกิบใส่เลยถอดถอดรองเท้าใส่เลยแล้วแบบนี้พี่น้องเอ้ย ถ้าสิเอาเข้าดีกะ ดินมันเหนียวคักกะลีดอ ฮึบ อ่าจ้ะเดี๋ยวจักหน่อยบริแวะมานี่แล้วก็สิ ขึ้นไปหา อ่าน้องเพิ่นคือเก่าพี่น้องไอ้ผู้ มีของไป เซอร์ไพรส์น้องอัน น้องเบิ้ลอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าแวะมาหาเบิ่งครอบครัวน้องอื้อก่อนฝนตกกระหน่ำ เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย ก็จะขึ้นไปหาน้องน้องเบิ้ลเพิ่น มีของไปเซอร์ไพรส์เพิ่นอยู่ อ่าน้องเบิ้ลผู้เพิ่นอยู่กับแม่ที่พ่อทิ้งหั่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ เป็น เด็กน้อยที่กำลัง พี่น้องกำลังให้ความสนใจแล้วก็ อ่ากำลังติดตาม อ่าเป็นตาน่าสงสารเนาะพี่น้องเนาะโดย เพิ่นก็ บ่จาน่าฮักเนาะสาดฉานพี่น้องเอ้ย อ่า อืม ดิน สีม่วงให้กว่าเผือกพี่น้องเอ้ยฮึบ ฮึบ ป๊บ อ่าตะ ฮึบ เหนียวพี่น้องไอ้คือ มันติด <laughs> ต้องเจ้าน้ำนะบ่ มาเด้อลุงเด้อ
โอ้ยบ่บ่กล้าออกกำลังกายเด้อข่อย ไหวปานใดได้อยู่นี่
<laughs> ดีบอลี่ใส่ ขาสัตว์กับเกิดบิเตะมาพี่น้องเอ้ย มันใส่ส่งขายาวนี่กับบ่ บ่ไหวดอก
จริงเอาจังรีบข่อยไปสืบมาแล้ว
สืบ
เพิ่นไปหาเฮ็ดอยู่ไสฮู้บ่
ลงพุง
อยู่ที่เก่า
ไปหาอยู่ที่เก่าผู้
แม่น
เออ
เพิ่นก็เอาเข้าไว้แต่ตัวนี้เนาะฝนฝนตกแล้วเพิ่นเอาเข้าบ่ได้พี่น้องเอ้ย
โดย บ่มานำกัน <laughs>
มันเหนียว
เหนียวอีหลีจังวะ
เจ้าก็มาลดพุงมาลดพุงตอน นี้
เฮ็ดได้ซะบ่มีไผปากไผเว้านำข้อยก็เฮ็ดผู้เดียวข้อยนี่แหล้ว <laughs> ไปป้ากันเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
เอื้อยเพิ่นมาอยู่ว่าซะ
เอื้อยเพิ่น เราก็อยู่อยู่กินนี่แต่ว่าบ่ลีมาชวนดินเราไปหา บ่ไปหาอันนั้นบ่ ยันถือถือถือถุงไปแล้วไปหาเฮ็ดแล้ว
โอ้
ไปซั่น
เป็นหยังมาช่วงแรงๆอย่ามากินหากิน
พี่น้องเอ้ย โดย
อ่า แกงเฮ็ดน้ำเพิ่น
ล้างมือล้างเท้าก่อนบ่ลีก็ได้ เดี๋ยวเดินทางต่อวันนี้
โอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเห็นอยู่นั่นน่ะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นบ่
เห็นอยู่ พี่น้องเอ้ย อ่าไปพี่น้องเอ้ย ขอโตเดินทางก่อนบ่าวลีกับลุงเฮิมสิขึ้นไปเบื้องอาจสะพังทองผู้ประมาณ ห้าสิบหกสิบกิโลพี่น้องเอ้ยเพื่อฮอด ปาด โดย ไปหาน้องเบิ้ลก่อนไป กลับไปหา เคสที่ลุงเฮิมเพิ่น ให้ไปตามอยู่พี่น้องเอ้ยมีอยู่ หลายคู่หลายคนเท่านั้นก็ได้เนาะ อ่า อ๋อต้องหอบหลายเติบพี่น้องเอ้ย ถ้า มาทันตอนแรงหรือว่าบืน จังแวะมาหาน้องอึ่งเพิ่นไหมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ มาซัมม้อยซัมมี บ่เห็นผู้ใดพี่น้องเอ้ย เนื้อที่ก็สิประมาณนี้แหละ อ้าวน้ำเต็ม ตะมูตะม่อมพี่น้องเอ้ย คักกะลีล้อนี่ เลย ไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวลีเองลาพี่และน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณ เนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนที่เข้ามาให้กำลังใจพี่น้องเอ้ย โอ้ยขออนุญาต เมื่อยพี่น้องเอ้ยให้เจริญในศีลในธรรมเบิดสุขุสุขคนไปแล้วบ๊ายบายเด้อพี่น้องเอ้ยโดย